titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ ล่าสุดกับการรับรองแบรนด์ใหม่ของหวังอี้ป๋อ กับโฆษกแบรนด์เครื่องดื่มโซดารสผลไม้เคลลี่วัน เป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงรายใหญ่ที่สุดของจีน เคลลี่วันก่อตั้งโดยจงฟูลี่ ลูกสาวของจงชิงโห ผู้ก่อตั้งวาฮาฮาอังกฤษปอปอ ผู้ผลิตเครื่องดื่มรายใหญ่ที่สุดของจีน เคยเป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศจีนในปี 2012 ปัจจุบันนิตยสารฟอร์บเปิดเผยว่าคุณจงมีทรัพย์สินสุทธิ 8.2 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ในเดือนเมษายนที่ผ่านมา วาฮาฮาอังกฤษปอปอ เป็นแบรนด์น้ำอัดลมภายใต้แคลรี่วัน ผลิตภัณฑ์นี้เปิดตัวในเดือนสิงหาคมปี 2020 จัดให้อยู่ในรูปแบบใหม่ของน้ำอัดลมแห่งชาติ กลุ่มเป้าหมายหลักคือ นักเรียนและคนงานวัยหนุ่มสาวปกขาว อายุต่ำกว่า 30 ปี ก่อนหน้านี้ผลิตภัณฑ์ของแคลรี่วัน ส่วนใหญ่ประกอบด้วยน้ำผลไม้ NFC2 และอีชา เครื่องดื่มชาบริสุทธิ์ แคลรี่วันได้เปิดเผยว่าในรูปแบบของการโปรโมทผลิตภัณฑ์แบรนด์ จะสื่อสารกับผู้บริโภครุ่นใหม่ ผ่านรูปแบบต่างๆ เช่น การโปรโมทภาพยนตร์และโทรทัศน์ การโปรโมทแบบ KOL Matrix ความร่วมมือในเทศกาลดนตรี ความร่วมมือของแบรนด์ที่แตกต่างกัน สื่อกลางแจ้ง ป๊อปอัพที่สร้างสรรค์ ร้านค้าต่างๆ วิธีการสำหรับผลิตภัณฑ์อื่นๆ ในการร่วมมือกับโฆษกคนดัง ไม่ต้องสงสัยเลยว่ากระแสของโฆษกคนดังนั้นมีมากขึ้นในทันที ก่อนหน้านี้ยอดขายของร้านเรือธงเคลลี่วัน บนทีมอลมียอดขายลดลง ได้มียอดขายแบบพุ่งกระฉูดภายในวันที่ 20 พฤษภาคม ยอดขายอังกฤษปอปอเกิน 60,000 ชุด และชุดที่เป็นเซตส่วนใหญ่จะถูกขายหมด และหมดทั้งสต็อก ผลตอบรับที่ดีนี้ส่วนใหญ่มาจากแฟนๆของหวังอี้ป๋อ การซื้อชุดอังกฤษปอปอที่ได้รับโปสเตอร์หวังอี้ป๋อ การยืนรูปคน หนังสือคู่มือและผลิตภัณฑ์ต่อพ่วงอื่นๆ ที่พวกเขาจะได้รับนั้นค่อนข้างน่าสนใจสำหรับแฟนๆ ยอดขายของอังกฤษปอปอได้พุ่งสูงขึ้นภายใต้การรับรองของหวังอี้ป๋อ เพราะหวังอี้ป๋อบอกว่า ฉันดื่มน้ำแร่แบบมีฟอง ฤดูร้อนนี้ฉันจะลองอังกฤษปอปอ Sparkling Water ที่หอมหวานสักหน่อย เราจะเห็นได้ว่าประสิทธิภาพของหวังอี้ป๋อในเชิงพาณิชย์นั้น ยอดเยี่ยมมากจริงๆ การขายแคลรี่วันอังกฤษปอปอในร้านเรือธงของแบรนด์ทีมอลได้แสดงให้เห็นถึงพลังของการรับรองของคนดังอีกครั้ง ปัจจุบันหวังอี้ป๋อได้มีการรับรองแบรนด์ทั้งสิ้น 10 แบรนด์ในปี 2021 รวมทั้งสิ้น 35 แบรนด์ที่ยัง active อยู่ ดัชนีการรับรองแบรนด์ของสินค้าหลังจากการเปิดตัวของโฆษกแบรนด์หวังอี้ป๋อ 2 วันสูงกว่า 95.73% และค่าความนิยม 96.75% มาจากหวังอี้ป๋อ ถึงแม้ว่าสินค้าดังกล่าวนี้จะถูกจำกัดการขายอยู่ที่ 2 เซตต่อ 1 โค้ดก็ตาม สินค้าก็ได้รับการตอบรับที่ดีมาก และโซเอาไปเรียบร้อยแล้วในทันทีที่มีการเปิดจำหน่าย ว่ากันว่ารายการ Street Dance ซีซั่น4จะกลับมาอีกครั้งในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ด้วยรูปแบบใหม่ล่าสุด ในที่สุดก็มาถึงแล้ว บอกเลยว่าแฟนๆหลายคนตั้งหน้าตั้งตารอ ในที่สุดก็มีข่าวดี ที่หลังเวทีการประชุมประจำปี 2021 ของโยคู หัวหน้าผู้อำนวยการหลู่เหวย ยอมทิ้งระบบการแข่งขันและเป็นกัปตันของฮิปฮอป4ในที่สุด ก่อนอื่นผู้กำกับ Street Dance หลู่เหวยเปิดเผยว่าจะมี mentor สำหรับซีซั่นแรกและซีซั่นที่ 2 ในกลุ่ม mentor และหากเงื่อนไขอนุญาต ดาราต่างชาติจะได้รับเชิญให้เข้าร่วมในบางช่วง นักข่าวถามโดยตรงว่ามีพี่เลี้ยงสำหรับซีซั่นที่ 3 หรือไม่ หลู่เหวยยอมรับโดยตรงว่าเขาทำงานอย่างหนัก เพื่อเชิญหวังอี้ป๋อและจางอี้ชิง กัปตันหวังอี้ป๋อค่อนข้างเก่ง มีพื้นฐานการต่อสู้ที่แข็งแกร่ง และรู้จักฮิปฮอปดีมาก กัปตันคนอื่นๆ จางอี้ชิง มีความเป็นคนจีนมากกว่า เออร์เบอร์และกรัมนั้นดีมาก เออร์เบอร์แดนเป็นการผสมผสานการเต้นหลายๆแบบ ไปตามทำนองของดนตรี ส่วนกรัมแดนนั้นเป็นการเต้นสไตล์ฮิปฮอป จุดเด่นของสไตล์การเต้นนี้จะมีการปลดปล่อยท่วงท่าที่ดุดัน และการแสดงลีลาที่เต็มไปด้วยพลัง เพื่อสื่อถึงความแข็งแกร่งและไม่ใช้ความรุนแรงกับผู้อื่น อย่างไรก็ตามพวกเขาทั้งคู่ต่างก็มีความสามารถที่แข็งแกร่ง พยายามอย่างเต็มที่ที่จะเชิญ แต่พวกเขายังไม่ได้รับการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการ ดังนั้นเราจึงไม่สามารถพูดได้อย่างเต็มที่ ถ้ากัปตันทีมทั้งสองคนนี้ในซีซั่น 3 ตกลงที่จะกลับมาพวกเขาสุดยอดมากๆ นอกจากนี้ยังมีกัปตันทีมอีก2คนที่ได้รับการกล่าวถึงทางอินเทอร์เน็ต คือกัปตันทีมหันเกิง ซึ่งเคยทำหน้าที่ในซีซั่นแรก และซีซั่นที่ 2 และกลับมาในคืนของการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศในซีซั่นที่ 3 นอกจากนี้ยังมีข่าวลืออีกว่าฮิปฮอป4กำลังติดต่อกับวิลเลียมชานในฐานะกัปตันดาราสำหรับระบบการแข่งขัน หลูเว่ยผู้อำนวยการทั่วไปกล่าวว่าซีซั่นที่ 4 จะเป็นความท้าทายที่ยอดเยี่ยม ระบบและรูปแบบการแข่งขันจะแตกต่างจากซีซั่นก่อนๆ อย่างสิ้นเชิง นักเต้นจีนทุกคนที่มาร่วมรายการ จะอยู่ในช่วงของทีมและเอาผ้าขนหนู นักเต้นจากต่างประเทศที่มาที่นี่ต้องได้แชมป์ด้วยแน่นอน นอกจากนี้งานของกัปตันฮิปฮอป4ยังแตกต่างจาก 3 ซีซั่นก่อนหน้านี้อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามซีซั่นนี้จะจัดทีมระดับนานาชาติ งานของกัปตันต้องเลือกนักเต้นที่เหมาะสมกับการแสดงในเวทีนี้ตามภารกิจของการแข่งขัน ดังนั้นกัปตันจึงเลือกนักเต้นตามความเข้าใจของเขาเอง และนักเต้นที่พวกเขาต้องการก็อาจชนกันได้ ความร้อนแรงในเดือนกรกฎาคมได้จุดชนวนความกระตือรือร้นของชาวฮิปฮอปอีกครั้ง การต่อสู้เพื่อสันติภาพยังเป็นการต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรี อย่าลืมความตั้งใจเดิมในการแผดเผาวิญญาณของนักเต้น กัปตันดารากำลังส่งเสียงเรียกการชุมนุมของฮิปฮอป4 World Challenge ทีมสุดยอดจะเผชิญหน้ากับนักเต้นจากต่างประเทศ สำหรับซัมเมอร์นี้ในซีซั่นที่ 4 ของนี่คือฮิปฮอปสามารถกล่าวได้ว่าลุกเป็นไฟอย่างแน่นอน ที่สำคัญวันนี้มีข่าวออกมาว่าหวังอี้ป๋อได้เดินทางออกจากปักกิ่งไปยังเซี่ยงไฮ้เพื่อร่วมรายการฮิปฮอป4 และในขณะนี้หวังอี้ป๋อก็อยู่ในเซี่ยงไฮ้เรียบร้อยแล้วนะคะ ท็อตแบรนด์หรูระดับไฮเอนด์ที่ได้รับการรับรองโดยเสี่ยวจ้านเมื่อเร็วๆนี้ พันธมิตรของพวกเขาคือการมอบใบหน้าของเซียวจ้าน และบล็อกโพสต์พิเศษ 4 รายการใน 1 วัน รวมถึงการโปรโมทออนไลน์และออฟไลน์ของเซียวจ้าน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ กล่าวได้ว่าเมื่อแฟนๆหันกลับมาเช็คสินค้าในร้าน แต่ปัญหาก็มาถึงเซียวจ้านรับรองแบรนด์หรูระดับไฮเอนด์ในตอนแรก ทุกคนต่างก็กังวลเกี่ยวกับประสิทธิภาพ และยอดขายจริงๆ โดยพื้นฐานแล้วสาวๆแฟนไซเคิลจะอยู่ในช่วงวัยรุ่นถึง 20 ปี แฟนดาราส่วนใหญ่ต้องพึ่งพาเงินในกระเป๋าของพ่อแม่ ในการทำรายการ โดยทั่วไปแล้วปีเตอร์แพนสามารถซื้อของใช้ในชีวิตประจำวันได้ แต่แบรนด์หรูระดับไฮเอนด์ที่จะมีราคาอย่างน้อย 10,000 หยวนขึ้นไป ทำให้หลายๆคนมองว่าปีเตอร์แพนยังคงสนับสนุนอาชีพของพี่ชายได้หรือเปล่า อย่างไรก็ตาม แฟนๆของเซียวจ้านนั้นน่ารักเกินไปแล้ว แม้ว่าเซียวจ้านจะประกาศแบรนด์หรูอย่างเป็นทางการ แต่แฟนๆก็หันกลับมาตรวจสอบในร้านค้า แม้ว่าสินค้ารับรองจะมีราคาค่อนข้างสูง แต่ปีเตอร์แพนก็ยินดีที่จะมาที่ร้าน ทำการจัดเก็บเพื่อเช็คอินในไม่ช้า ในภาพที่ถ่ายโดยชาวเน็ต ปีเตอร์แพนบางคนรีบไปที่ร้านเพื่อซื้อกระเป๋าใบเดียวกัน กับที่เซียวจ้านถือในโฆษณา และร้านค้าก็มีชีวิตชีวาขึ้นมาในทันที เราจะสังเกตเห็นได้ว่าปีเตอร์แพนไปที่ร้านค้าเพื่อสนับสนุนไอดอลของเขา พวกเขาต่างเลือกซื้อกระเป๋าไอดอลในแบบเดียวกันโดยไม่ลังเล แต่พอเห็นราคาของกระเป๋าพี่ปานก็รู้สึกทันทีเลยว่า ราคาไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ราคากระเป๋าใบเดียวอยู่ที่ประมาณ 12,000 หยวน หรือ 56,160 บาท เชื่อว่าสาวๆหลายคน รวมถึงพี่ปานด้วย คงต้องดิ้นนิดหน่อย แต่สำหรับปีเตอร์แพนแล้ว ก็สามารถทำได้อย่างสบายๆ ซื้อกระเป๋าไอดอลคนเดียวกัน ไอดอลทรงพลังต้องบอกเลยว่าน้องแรงจริงๆ นอกจากนี้ปีเตอร์แพนและแฟนตัวแม่ หลายคนไปที่ร้านเพื่อตรวจสอบในร้านค้าของแบรนด์ เป็นไปได้ว่าคู่ค้าอาจจะประเมินการขายของเซียวจ้านน้อยเกินไป ดังนั้นสินค้าคงคลังของร้านค้าหลักจึงหมดไป และปีเตอร์แพนหลายคนก็สิ้นหวังกลับมา และที่น่าอิจฉามากที่สุดก็คือ หลังจากที่ร้านค้าออฟไลน์ถูกปีเตอร์แพนจัดการเรียบในพริบตาเดียว หุ้นส่วนในต่างประเทศก็รีบโอนสินค้าจากต่างประเทศอย่างเร่งด่วนเข้ามา เห็นได้ชัดว่าเมื่อเซียวจ้านกลายเป็นโฆษก คราวนี้ผลงานของแบรนด์หรูระดับไฮเอนด์จะพุ่งทะยานขึ้น จากผลการขายที่สูงมากของเขา ทำให้หลายๆคนเรียกเขาว่าราชาแห่งการบรรทุกสินค้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ดัชนีการรับรองแบรนด์ของสินค้าหลังการเปิดตัวของโฆษกแบรนด์เซียวจ้าน 2 วัน สูงกว่า 99.56 และค่าความนิยม 95.72% มาจากเซียวจ้าน ต้องยอมรับว่าสินค้าดังกล่าวนี้เป็นแบรนด์หรูระดับไฮเอนด์และมีราคาสูงพอสมควร แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับปีเตอร์แพนเลยแม้แต่น้อย สินค้าก็ได้รับการตอบรับที่ดีมาก และโซเอาไปเรียบร้อยแล้วในทันทีที่มีการเปิดจำหน่าย ก่อนหน้านี้เซียวจ้านได้รับรองแว่นตาโมเซิน สินค้าในห้องถ่ายทอดสดของออนไลน์ก็ขายหมดเกลี้ยง และสินค้าออฟไลน์ในร้านค้าที่เชื่อมต่อกันก็หมดลงเช่นเดียวกัน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเซียวจ้านได้รับความนิยมจากผู้บริโภคเป็นอย่างมาก เพราะเขาคือราชาแห่งการบรรทุกสินค้านั่นเอง และในวันนี้พี่ปานก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ